สองตัวดี สองตัวเด็ด สองทีมที่น่าเชียร์ในวันนี้ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับ คู่แรกครับลีดส์ยูไนเต็ดครับ เจอกับทางบริสตอลซิตี้ครับ เจ้าบ้านเนี่ยเพิ่งถล่มสโต๊กมา หกศูนย์ นะครับ การันตีเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการนะครับ แต่กระแสข่าวลือเนี่ยมาแรงนะครับ เรื่องของการเปลี่ยนตัวกุนซือเข้ามารบกวนสมาธิของทีม แม้ว่าจะยังมีแชมป์ลีกให้ได้ลุ้นอยู่ แต่ดูทรงแล้วส่งผลกระทบต่อทีมไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอนครับในเกมนี้ ขณะที่ทางฟากของอาคันตุกะเองน่าจะกระตือรือร้นอย่างเต็มที่นะครับ หลังจากเพิ่งสะดุดแพ้ลูตันมา หนึ่งต่อสาม แต่ว่าทีมเนี่ยยังอยู่ในกลุ่มเพลย์ออฟเลื่อนชั้น ความสำคัญของเกมนี้จึงชัดเจนนะครับว่าต้องการ สาม คะแนนเพื่อที่จะยึดพื้นที่โซนเพลย์ออฟต่อไปครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมองมุมวันนี้แล้วขอซื้อฟอร์มทีมเยือนครับ เชียร์บริสตอลซิตี้เป็นคู่ซี้ยามยากครับ คิดว่าทีมเยือนบุกมาแพ้ไม่ขาดเต็มที่แค่ประตูเดียว มีลุ้นเสมอถึงขั้นเบียดชนะได้นะครับ คู่สุดท้ายครับไปดูกันที่เฮลัสเวโรนากับกายารี่ครับ เจ้าถิ่นไม่ชนะใครมา สี่ เกมติดนะครับ ด้วยสถิติเสมอ สาม และแพ้ หนึ่ง ครับ แต่ยังค่อยๆกระดึบหนีตายด้วยการห่างจากโซนตกชั้น เจ็ด แต้มครับ ขณะเดียวกันสถิติเจอกับกายารี่ในบ้านก็จัดว่าข่มทุกทางแบบสุดๆนะครับ พวกเขาไม่เคยแพ้กายารี่ในบ้านนับตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จนถึง เจ็ดสิบสอง นะครับ สถิติเนี่ยชนะ เก้า เสมอ ห้า ครับ ส่วนกายารี่เองยังไม่ปลอดภัยนะครับ มีคะแนนหนีโซนตกชั้นอยู่ที่ ห้า แต้มครับ และหากบุกมาคว้าชัยในเกมนัดนี้ได้ ก็จะเป็นการการันตีว่ารอดตกชั้นแบบสมบูรณ์นะครับ แต่ปัญหาใหญ่ก็คือว่าไม่ชนะนอกบ้านมาแล้ว เจ็ด เกมติดนะครับ ด้วยสถิติเสมอ สาม และแพ้ สี่ ครับ และยิงประตูไม่ได้ถึง สี่ จาก หก นัดที่ออกนอกบ้านด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมองมุมวันนี้ครับ ขอกัดฟันเชียร์ทางเวโรนาพาซันโวครับเกมทรงบอลแบบนี้ลุ้นเจ้าถิ่นมุมชนะเบียดนะครับ คิดว่าน่าจะชนะได้ที่ หนึ่งศูนย์ ไม่ก็ สองศูนย์ ครับ